สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับ วันนี้พามาชมรถ ISUZU FTR สองสี่ศูนย์ นะครับ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า คันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตู้ความยาว วัดนอกนะครับ เจ็ดจุดหก นะครับ กว้าง สองจุดห้า นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มีระบบลากพ่วงท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆรถก่อนนะครับ รถเดิมๆนะครับ ตามสภาพนะครับ อยากได้เก็บงานเพิ่มเติม แจ้งทางร้านได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ยางพร้อมใช้นะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับ มีระบบลากพ่วง ใคร อยากได้ตู้พ่วงสิบบานเพิ่มเติม ทางร้านมีนะครับ ลูกค้าสามารถ แจ้งได้เลยนะครับ คันนี้มัดจำแล้วลูกค้าเครดิตไม่ดีจัดไม่ผ่านนะครับ ยังเหลือว่างนะครับ ใครอยากได้นะครับ เข้ามาดูรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านเราเปิดทุกวัน ถ้ามาไม่ถูกนะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์ รถบรรทุกดีๆตามชื่อช่องนะครับ ก็สามารถ มาได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถามเส้นทางนะครับ ใครใช้ Google Map ไม่เป็น โทรสอบถามเส้นทางได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ หน้าจอนะครับ ช่องคำอธิบายและช่องคอมเมนต์นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ นะครับ กดแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับสำหรับ ใครที่ใช้รถหกล้อตู้สิบบานนะครับ ตอนนี้เรามีทั้ง Isuzu นะครับ และฮีโน่นะครับฮีโน่ก็เก็บงานสีเรียบร้อยนะครับสองคัน ส่วนสองสี่ศูนย์นะครับ มีเก็บงานอยู่ด้านในหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ ใครอยากได้รถเดิมๆนะครับ บริษัทที่ไม่อยากได้ลายก็คันนี้ครับสีขาวมาตรฐานนะครับ อยากได้ตู้สิบบานเพิ่มเติมนะครับ ตู้พ่วงนะครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับ เรามีสองพ่วงให้เลือกนะครับ เรามีสองพ่วงให้เลือก รถพร้อมใช้นะครับ รถเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ปีห้าหก คันนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคานิดนึง ราคาเฮียตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ